แม่พี่น้องเอ้ย ยังสั่นไม่หายเลยครับ ยังใหญ่แม่เมื่อกี้นี่ ได้แต่เก็ดพี่น้องนี่ แทงไม่เข้าครับ ไม่ใช่แทงไม่เข้าหรอกแทงไปติดยาครับพี่น้อง สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบครับ วันนี้ผมมีของเล่นใหม่ครับพี่น้อง ซึ่งเจี๊ยบสงวนพงษ์ทำให้ครับ ก็เป็นอุปกรณ์หากินชนิดหนึ่งครับ ซึ่งโทนสายเสียบอยากได้มานานแล้วครับพี่น้อง แต่ไม่มีโอกาสได้สักทีครับ วันนี้เจี๊ยบสงวนพงษ์ทำให้อู้ถูกใจเลยพี่น้อง ยังสวยนะครับ แล้วก็ดูแข็งแรงทนทาน เดี๋ยวเราไปดูครับว่าอุปกรณ์หากินชนิดนี้ ที่เจี๊ยบสงวนพงษ์ทำให้มันคืออะไรครับผม นี่แหละครับ อุปกรณ์ ที่ผมว่าครับ นั่นก็คือฉมวกครับพี่น้อง เป็นฉมวกแบนครับผม อันนี้ผมก็จะมาเทียบให้พี่น้องชมครับว่า ฉมวกที่เราทำมาใหม่กับฉมวกที่เราซื้อจากท้องตลาด มีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างครับ นี่ครับจุดแรกเลยครับผม ด้านนี้จะเป็นฉมวกที่เจี๊ยบสงวนพงษ์สร้างให้ครับผม ซึ่งตัวจะใหญ่ครับ ดูแข็งแรงทนทานครับผม แล้วอีกด้านหนึ่งครับ ด้านนี้ครับ อันนี้เราซื้อมาจากตลาดครับ ตัวที่เจี๊ยบสงวนพงษ์ทำให้ก็คือ เจี๊ยบสงวนพงษ์จะเชื่อมด้วย ทองเหลืองครับ ซึ่งจะแข็งแรงทนทานกว่าตัวที่ เราซื้อมาจากตลาดครับ ถ้าเราซื้อมาจากตลาด จะเห็นว่ารอยเขาเชื่อมไฟ เต็มๆมาครับผม ถ้าเชื่อมไฟมันจะเป๊ะครับพี่น้องเล็ก จะไม่เหนียวครับ เวลาเราแทงปลาใหญ่ปุ๊บปลาใหญ่จะบิดแล้วก็มีโอกาสหักครับ แต่ตัวนี้ครับรับรองเลยครับ ให้มันบิดเลยครับผม ไม่มีหักครับ แล้วก็การห่อการจับ ด้านนี้ ดูแข็งแรงทนทานครับ แล้วก็มีเชื่อมทองเหลืองด้านในให้ทุกซอกเลยครับ ก็ต้องขอบคุณเจี๊ยบสงวนพงษ์ครับผม ก็ อยากได้มานานแล้วครับพี่น้อง แต่ไม่มีคนทำให้สักทีครับ วันนี้ผมก็ จะพาพี่น้องไปเลาะหาแทงปลาแล้วครับ ในห้วย เพราะปกติแล้ว โทนสายเสียบก็ใช้เป็นฉมวกแบนครับ ในการหาแทงปลาอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้ ได้ของใหม่มาถูกใจเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเราลองไปรุ่นดูครับ ว่าจะมีผลงานให้พี่น้องได้ชมไหมครับ จะหมานไหมกับฉมวกใหม่ครับผม ตอนนี้ผมก็มาถึงห้วยเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตขนอุปกรณ์แป๊บหนึ่งครับ ไปเรียบร้อย อุปกรณ์อย่างแรกที่ต้องมีครับพี่น้อง ไฟหัวครับ ไฟหัวที่โทนสายเสียบเลือกใช้วันนี้ก็เป็นแสงสีเหลืองนะครับ โทนสายเสียบจะไม่ใช่แสงสีขาวครับ เพราะว่าถ้าใช้แสงสีขาวมาปุ๊บเนี่ย สีของแสงจะเข้ากับสีน้ำครับ ทำให้เราเห็นเป้าหมายยากครับ แล้วก็ อย่างที่สองครับ กระชังใส่ปลาครับผม แล้วก็นี่ครับ ฉมวกแบนครับ ที่ทีมงานทำให้ใหม่ครับผม เดี๋ยวเรามาลองครับพี่น้อง ว่าจะหมานไหมครับวันนี้ นี่ก็เป้าหมายครับ พายลงไปในห้วยเรื่อยๆตามน้ำไปครับ น้ำก็ยังไม่หยุดไหลเลยพี่น้อง ห้วยนี่ก็จากที่เราจอดรถลงไปถึงฝายนู่นก็ประมาณไปกลับประมาณ 3 กิโลแล้วครับ น่าจะได้อยู่ เพราะว่าห้วยก็คดไปโค้งมาครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเรื่อยๆครับผม พี่น้องบางคนก็จะสงสัยว่า ทำไมโทนสายเสียบถึงเลือกมาแทงปลาช่วงเวลาดึกๆ ที่เราเลือก มาแทงเวลาดึกๆ เพราะว่า ปลาใหญ่เขาจะขึ้นมากินช่วงดึกครับ ช่วงที่ห้วยเงียบๆสงัดๆครับผม แล้วนางรองบ้านเราก็ อากาศหนาวแล้วพี่น้องตอนนี้ อากาศเหมาะแก่การแทงปลาแล้วครับ อากาศเย็น อุณหภูมิใต้น้ำจะเย็นครับผม เพราะฉะนั้นปลาต้องขึ้นมารับอุณหภูมิอุ่นครับ ที่แสงแดดส่อง บริเวณ ริมฝั่งครับผม แต่ก็ยังไม่รู้เลยพี่น้องว่าจะมีตัวไหมครับวันนี้ ไปเรื่อยๆครับ น้ำก็เริ่มบกแล้วครับในห้วย เห็นแต่ตัวน้อยๆครับพี่น้อง วันนี้ก็ยังขี่เรือเหมือนเดิมครับ เพราะว่าเราพายเรือโอกาสที่เราได้แทง สูงกว่าที่เราเดินตามฝั่งครับผม ถามว่าปลาตื่นไหม ตื่นเหมือนกันครับ แต่ว่าปลาเห็นเรือเราอยู่ทางลึก มันจะไม่ลงลึกครับพี่น้อง มันจะว่ายออกข้างครับ ทำให้เรามีโอกาสได้แทงครับ แต่ถ้าเราเดินแทงตามฝั่ง พอเห็นแสงไฟปุ๊บ ลงลึกอย่างเดียวเลยครับ เราจะหมดโอกาสแทงครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่เห็นสักตัวเลยพี่น้อง เด็กก็เล็กเกินครับ นี่แหละครับ ตามป่าพักกระเฉดแบบนี้แหละครับ เราต้อง ส่องดีๆจักนิดหนึ่งครับ บางทีปลาใหญ่ หมอบตีกินปลาน้อยเฉยไม่ยอมขยับครับ เราต้องดูดีๆครับ ไปช้าๆเรื่อยๆครับผม นู่นครับพี่น้องปลาช่อนครับ ไม่ใหญ่ดอก จักเท่าด้ามมีดนี่แหละครับ เดี๋ยวผมแทงก่อนครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับ นี่พี่น้องผมแทงเมื่อกี้ครับ แต่ไม่ใหญ่แล้วครับ ปลาช่อน จักเท่าด้ามมีดนี่แหละครับ วิธีเอาปลาพี่น้องนี่ ให้เราล่วงไปเอาปลาก่อนครับ แบบนี้ครับ นั่นแหละมันจะสลัดแบบนี้แหละครับพี่น้อง นะ นี่ครับเต็มแรก ครับผม ถ้าปลาใหญ่พี่น้อง เวลาเอาปลาออกจากฉมวกก็ระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาสะบัดแรงครับผม อันตรายเหมือนกันพี่น้อง เรียบร้อยครับ นี่แหละครับ พื้นที่ลักษณะแบบนี้แหละครับ ที่เราควรจะต้องส่องดูดีๆครับ เพราะว่าเขาจะนอนเฉยเลยครับถ้าเป็นปลาใหญ่เขาจะไม่ค่อยตื่นครับ เมื่อกี้ก็เห็นอยู่ครับ แต่ว่าไม่อยู่ให้แทงครับผม เรือมันมาเร็วเกินครับ เมื่อกี้ผมแทงครับพี่น้อง จะเก็บทันไม่ทันครับน้ำยังลึกเลย ไปลุ้นดูครับ เดี๋ยวผมซาวลงไปดูกันครับพี่น้อง โอ้ลึกครับลึก ว้าสุดแขนผมแล้วครับนี่ ยังไม่ถึงเลย โอ้อยู่พี่น้อง โอ้ เอาโอ้ เอา นั่นพี่น้อง มีการว่า ให้จับตัวปลาขึ้นมาก่อนครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้แสดงด้วยพี่น้อง หลุดจริงๆเลยครับ ผมมัวแต่จะโชว์ครับ สลัดหลุดจ่อย ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันใหม่ครับพี่น้อง โอ้ย เสียดายเด้ แม่พี่น้องเอ้ย ยังสั่นไม่หายเลยครับ ยังใหญ่แม่เมื่อกี้นี่ ได้แต่เก็ดพี่น้องนี่ แทงไม่เข่าครับ ไม่ใช่แทงไม่เข่าหรอกแทงไปติดยาครับพี่น้องแล้วฉมวกมันลงไม่ถึงครับ ได้แต่เก็ดครับ โอ้เสียดายพี่น้องปลา มีแต่ใหญ่ๆเลยครับ ไปครับไปรุ่นใหม่โอ้ เสียดายครับเสียดาย หมายตรงนี้น่ามีตัวที่เป่งเลยพี่น้อง เป็นป่ายาพักบุ้งด้วยครับ โอ้นู่นนู่นนู่นพี่น้องนู่น ไกลๆนู่นครับ โอ้ทันไหมเนาะ โอ้ย เดี๋ยวไปรุ่นพี่น้อง ไม่พลาดแน่ครับ หลังจากผมพลาดมา 2-3 ช็อตติดกันเลยครับเมื่อกี้ แต่ว่าไม่ใหญ่ครับพี่น้อง แต่ก็พอผสมอยู่ครับ โอ้ลึกครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวผมปุ๊ดก่อนพี่น้อง เสียสะบัดรูดอีกครับ ประจำเลยผม เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าฝายแล้วครับพี่น้อง กำลังจะล่องกลับแล้วครับ น้ำก็กำลังลดครับผม โอ้แต่ว่าหนาวพี่น้อง ลมพัดมาเย็นจ้อยเลยครับ โอ้พี่น้อง ใส่ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ นี่ เห็นไหมพี่น้อง เดี๋ยวผมเอาขึ้นก่อนครับ นี่ไงพี่น้องผมบอกแล้ว ถ้าเราจับไม่แน่นนะครับ ปลาใหญ่มันจะสะบัดแบบนี้แหละครับ อันตรายครับผมเนี่ย สะบัดรุดในเรือเลยพี่น้อง นี่ครับ เท่าแขนผมเลยแหละพี่น้อง ยังใหญ่ครับ แม้ว่าจะไม่เจอแล้วพี่น้องวันนี้ เอากินได้ครับ ต้องขออภัยพี่น้องด้วยครับ ที่ตอนแทงไม่ได้ถ่ายครับถ่ายไม่ทันพี่น้อง พอมาปุ๊บเจอเลยครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อครับ ตอนนี้ก็มาถึงรถแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวยังไงก็คงจะต้องเก็บอุปกรณ์ละครับ ไปสรุปผลกันอยู่บ้านอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บอุปกรณ์แป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับพี่น้อง เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลอยู่บ้านอีกรอบหนึ่งครับผม ไปครับ สรุปผลงานครับพี่น้อง ก็ พอได้รู้เวลาอยู่ครับ ไซส์ใหญ่ๆก็มีอยู่ตัวสองตัวครับผม ต้องบอกว่าฉมวกเขาแทงดีมากครับ แทงไม่ผิดสักครั้งเลยครับผม ก็ไม่พลาดครับพี่น้อง พอได้อยู่ครับ นี่ก็ดึกแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปนอนก่อนครับ เดี๋ยวยังไงพบกับผมโทนสายเสียบคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ